สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับของเครื่องรุ่นพิเศษนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องรุ่นพิเศษนะฮะจะมีอยู่แค่ 2 เครื่อง ซึ่งมีเจ้าของไว้หมดแล้ว ตัวนี้ก็จะใช้ตัวเครื่องของ Kento รุ่น KTB ARC 451 นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ ยอดนิยมมากนะฮะ ในสมัยก่อนหน้านี้นะฮะ ในยุค ต้นของการ modify เครื่องเชื่อมนะครับ นะฮะตัวนี้ ผมก็จะทำเป็นระบบ Full Wave นะฮะทั้ง2เครื่องเลย นะฮะ Full Wave แล้วก็ระบบพันก็จะมีพันกระแทกพันยกเลี้ยงกระแส Dual Pulse 10 เฮิร์ตซ์ slow pulse นะฮะมีให้แล้วก็เพิ่มเข้ามาก็คือซ้อนความถี่1กิโลเฮิรตซ์นะเอาไว้สำหรับเขี้ยวกด นะฮะสำหรับใครที่จะใช้เขี้ยวกดถ้าไม่ใช้เขี้ยวกดก็ไม่ต้องใช้ระบบนี้ นะครับ จอวัดโวลต์วัดแอมป์นะฮะเป็นแบบดิจิตอลรุ่นใหม่นะครับจอจะใหญ่กว่ารุ่นเก่าเยอะเลยนะครับ จอจะใหญ่กว่ารุ่นเก่าเยอะเลยแล้วก็ให้ความแม่นยำสูงนะครับจอเข็ม50แอมป์ เหมือนกันนะฮะ จอเข็มเนี่ยเราไว้ดูจังหวะของพวกระบบพันนะครับว่าเข็มมันกระดิกอะไรยังไงนะฮะส่วนจอวัดแอมป์ดิจิตอลเนี่ยก็คือเป็นจอที่มีความแม่นยำสูงมากนะครับเราดูตรงนั้นเป็นหลักได้เลยนะครับ เริ่มด้วยการอันนี้ผมคีบแบตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ นะฮะ ถ้าเราคีบขั้วผิดเนี่ย ครับ เราคีบก่อนเปิดเครื่องได้เลยนะครับขั้วแบต นะฮะถ้าเราคีบผิดขั้วเนี่ยมันจะมีเสียงร้อง นะฮะนี่คือพี่คีบผิดขั้วนะครับ นะดังนั้นก็คือเราคีบก่อนเปิดเครื่องได้เลยถ้าคีบแล้วไม่มีเสียงร้องเนี่ยแสดงว่าเราคีบขั้วแบตถูกต้องแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดเครื่องได้เลย นะครับ นะฮะก่อนเปิดเครื่องเนี่ยจริงๆเราเช็คสวิตช์ทุกตัวนะฮะให้อยู่ในตำแหน่งต่ำหรือว่าตำแหน่งปิดนะครับ แล้วก็วอลลุ่มทุกอันเนี่ยให้อยู่ตำแหน่งต่ำสุดนะครับ นะฮะเริ่มใช้งานนะฮะยกสวิตช์ ตัวนี้สตาร์ทขึ้นมานะครับก็จะมีแสงสีเขียวออกมาตรงมุมจอตรงนี้นะฮะก็คือเป็นไฟ LED บอกว่าเราเปิดเครื่องแล้ว นะฮะเราพร้อมที่จะเดินกระแสแล้วเราก็มาปรับปุ่มปรับแอมป์ นะฮะ ตัวนี้แบตมันเป็นแบต 90 แอมป์นะครับ ผมก็เดินกระแสไปประมาณ 9 แอมป์ 9 แอมป์เนี่ยนะครับ พันกระแทกก็ทำงานปกติเลยครับ ดูได้จากเข็มเลยครับ พันกระแทกเราก็สามารถเลี้ยงกระแสได้นะครับ ไม่ให้มันลงไปที่ศูนย์นะฮะ อันนี้เลี้ยงกระแสหรือจะใช้ร่วมกับ Dual Pulse ก็ได้นะครับ Dual Pulse แอมป์จะ drop ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ เนื่องจาก Dual Pulse ทำงานที่ 10 เฮิร์ตซ์เข็มมันจะเหวี่ยงไม่ทันนะครับ มันก็จะลดระดับเข็มลงมาครึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วเข็มก็จะสั่นทีๆนะฮะอันนี้ใช้ร่วมกันได้นะครับ อันนี้เราเปลี่ยน เราไม่ใช้ละพันกระแทกนะครับ ปิดพันกระแทก พันยกไม่ได้ลด Dual Pulse ไม่ได้ลด แต่เราไปเปิด slow pulse ต่อได้ เข็มก็จะค่อยๆสวิงขึ้นสวิงลงช้าๆนะถ้าแอมต่ำดูไม่รู้เรื่องเราเร่งแอมขึ้นไปนะฮะเข็มจะค่อยๆสวิงขึ้นสวิงลง ถ้าเลี้ยงกระแสสูงไป พร้อมกับเข็มกระดิกรัวๆ เพราะว่าเราเปิด Dual Pulse 10 เฮิร์ตซ์เข้าไปด้วย กระดิก 10 ครั้งต่อวินาทีครับ นี่ผมจะลดลงมาเหลือ 5 เหลือ 5 ก่อนแล้วปิด Dual Pulse ปุ๊บเนี่ยแอมมันก็จะขึ้นไปปกติ เข็มก็จะนิ่งนะ แต่ก็จะสวิงแบบ slow อยู่ส่วนถ้าเราจะใช้ความถี่เราลดตัวนี้ลงมาก่อนครับ เราเปิดความถี่ขึ้นมานะแล้วเราก็เร่งขึ้นไปวันนี้เราลืมปิด slow pulse ให้อยู่เนี้ย 10 แอมป์ก็เปิด slow pulse ได้ปกติพร้อมกับซ้อนความถี่ 1K ไปด้วยนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะใช้ dual pulse ด้วยก็ได้เหมือนกัน ใช้รวมได้หมดนะฮะไม่ใช้ slow ไปใช้พันกระแทกก็ได้รูปแบบฟังก์ชันสามารถนำมา mix ร่วมกันใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เวลาที่เราจะ เลิกใช้งานเราก็ปิดระบบต่างๆลงมา หรือเราจะลดแอมป์ตัวนี้ลงมาเลยทีเดียวแล้วค่อยมาปิดพวกนี้ทีหลังก็ได้ นะฮะ ปิด อย่างนี้เราก็สามารถปลดแบตเตอรี่ได้เลย นะครับ การใช้งานก็เหมือนกับเครื่องรุ่นก่อนๆทั่วไปนะครับ จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือซ้อนความถี่ แล้วก็ใส่จอดิจิตอลโวลต์แอมป์ดิจิตอลเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้ราคาจะสูงกว่าตัวอื่นหน่อยเพราะว่าบอร์ดมันเป็นบอร์ดที่ใหญ่กว่ามากนะครับ ขนาดใหญ่กว่าบอร์ดของสกายเยอะเลยนะครับ แล้วก็ให้ความอึด ถึกทนมากกว่า นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ลอง ดูข้อมูล ก่อนการใช้งานดูนะครับ นะฮะฟังก์ชันพวกนี้เป็นพื้นฐานในเครื่องรุ่นปัจจุบันอยู่แล้วนะฮะก็เพิ่มเข้ามาเพียงระบบซ้อนความถี่ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ